มาขึ้นเหนือไปกอดเขาและสายหมอกที่จังหวัดเชียงรายกันค่ะ จังหวัดเหนือสุดของประเทศไทยที่เต็มไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยว วัฒนธรรมและประเพณีอันล้ำค่ามากมาย กับ 10 ที่เที่ยวเชียงราย ถ้าใครพร้อมแล้วตามมาดูกันเลย ไปจิบชากันต่อกับไร่ชาฉุยฟง ไร่ชาอันโด่งดังเป็นที่รู้จักอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยว นอกจากจะได้ถ่ายรูปกับไร่ชาบนเนินเขากว้างใหญ่แล้ว ยังมีโซนคาเฟ่พร้อมบริการอาหารเครื่องดื่ม ผลิตภัณฑ์ที่มาจากไร่ชา ให้คุณได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจกันอีกด้วยค่ะ นอกจากไร่ชาแล้ว สถานที่ที่ต้องนึกถึงอีกที่หนึ่งเมื่อมาเชียงราย นั่นก็คือไร่บุญรอด หรือสิงห์ปาร์คค่ะ บรรยากาศของที่นี่ล้อมรอบไปด้วยขุนเขา ไร่ชาทุ่งดอกไม้ต่างๆ และแปลงเพาะปลูกพืชหลายชนิด และยังมีกิจกรรมสุดสนุกให้ทำอีกมากมาย ทั้งกิจกรรม adventure เครื่องเล่น zipline ปั่นจักรยานชมไร่ พร้อมกับมีบริการร้านอาหารสุดอร่อย ให้เราได้ทานพร้อมกับชมวิวสวยๆของสิงห์ปาร์คอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่วัดชื่อดังของจังหวัดเชียงราย นั่นก็คือวัดร่องขุ่น พุทธสถานที่เต็มไปด้วยงานพุทธศิลป์ สร้างสรรค์โดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ จุดเด่นของที่นี่คืออุโบสถสีขาว ประดับด้วยกระจกพร้อมรูปปูนปั้นที่วิจิตรงดงาม ภายในพระอุโบสถยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังของอาจารย์เฉลิมชัย ใครที่มาเชียงราย ก็อย่าลืมแวะมาชมความสวยงามของวัดร่องขุ่นกันนะคะ ไม่แน่นะ คุณอาจจะโชคดีได้เจออาจารย์เฉลิมชัยอีกด้วย นอกจากวัดร่องขุ่นแล้ว ก็ยังมีวัดห้วยปลากั้ง ที่มีชื่อเสียงไม่แพ้กัน ไฮไลท์ที่สำคัญของวัดนี้ก็คือพบโชคธรรมเจดีย์ เจดีย์เอกของทางวัดที่มีความสูงถึง 9 ชั้น มีรูปทรงที่แปลกตา เป็นศิลปะแบบจีนผสมกับแบบล้านนา รวมถึงยังมีองค์เจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่บนเนินเขา และเชื่อกันว่าหากใครมาขอพรในเรื่องสุขภาพการเงินการงาน จะสมหวังแน่นอนค่ะ มาถึงอีกหนึ่งวัดที่สวยงามไม่แพ้วัดอื่นๆในจังหวัดเชียงราย นั่นก็คือวัดร่องเสือเต้น หรือวัดสีน้ำเงิน ไฮไลท์ของที่นี่คือวิหารที่ใช้เฉดสีน้ำเงินฟ้า ตัดกับสีทอง พร้อมภาพจิตรกรรมฝาผนังอันวิจิตรงดงาม และยังมีรูปปั้นพญานาคสวยงามสุดอลังการ ทางด้านหน้าพระวิหาร ผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานนี้ก็คือสลานก ศิลปินท้องถิ่นชาวเชียงราย ลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยนั่นเองค่ะ